เรามีส่วนที่มันสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่อบถังกินกันนะคะ
อืมใครหมักอะอร่อยจังเลยอะ
เนี่ยค่ะ
สุกแล้วครับ
สุกครับ
หอมน่ากินมากเลยค่ะ
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
อยากให้กลิ่นหอมนี้ทะลุจอ
ครับ
โอ้ยแซ่บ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 
ออกมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไก่อบสมุนไพรค่ะ
มีเท้าไก่ไหมครับ
เนื้อฉ่ำๆนะคะ
แซ่บจริง
เรามาดูนะคะ ขั้นตอนวิธีทำกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะไปทำทานกันที่บ้านในครอบครัวเนาะ
เฮ้ยแป๊บมึงจะกลับบ้านเพื่อเอาไปแล้ว เราจะ
ก่อนอื่นทำความสะอาดไก่ค่ะ จะมีเครื่องนะคะ มาตำเครื่องมีรากผักชี มีกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการโขลกนะคะ ให้ส่วนนี้ละเอียดนะคะ เป็นที่น่าพอใจของเราก่อนเนาะ ก็จะกระเด็นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราโขลกไปเรื่อยๆนะคะ พอเราพอใจแล้วจากนั้นนะคะ ใส่เม็ดผักชีค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยดำค่ะ ปริมาณนี้ใส่ตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าความชอบความอร่อยของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ น้ำมันหอยค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ผงโรตีนะคะ ใส่ปริมาณกะเอานะคะ ตามชอบใจเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นซอสฝาเขียวค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการโคเลโคเลให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ และเครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะ แค่ทำขั้นตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเครื่องที่เราตำไปนะคะ เมื่อกี้เนาะที่เราตำมีรากผักชี อ่า กระเทียมตะไคร้เม็ดผักชีแล้วก็พริกไทยดำนะคะ จากนั้นเอาไก่ที่เราล้างนะคะ เอามาใส่กะละมังไว้นะคะ เพื่อทำการหมักเนาะ แล้วก็ราดน้ำจิ้ม น้ำ เอ่อ <laughs> ไม่ใช่น้ำจิ้ม น้ำราดนะคะ น้ำหมักที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ราดไปเลยค่ะ เราจะมีวิธีทำนะคะ เราก็เอาน้ำราดนะคะ ตักใส่นี่นะคะ ตรงช่องนี้นะคะ ตรงตรงท้องนะคะ เข้าไปเพื่อให้เครื่องถึงนะคะ จากนั้นเอาข่า ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะดับกลิ่นคาวได้ดีเลยค่ะ กลิ่นจะหอมสมุนไพรมากๆเลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆลองทำดูนะคะ มันแบบฟินมากเลยค่ะ แค่วิธีการหมักอ่ะ พี่สะใภ้อยู่ใต้ถุนบ้านเนาะ เรียกมาบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ทันได้อบเลยนะนะคะ แล้วก็อย่าเอาเท้ากลับไว้ที่เดิมนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ อันนี้ถึงวิธีการอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ สีเหลืองหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่อบของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปตำน้ำจิ้มตามชอบเลยค่ะเชิญแซ่บจ้า
ว้าว ตัวดิ อันนี้พี่อันนี้จะเอาไปบ้าน เอ้ยอย่ากัด